เพราะว่าปัจจุบันนี้น้องพลอยฝันไปอยู่น่านเลยเนาะเฝันไปอยู่น้ำพอเพิ่นแล้วพี่น้องเลยเนาะมีกำหนดไปเห็ดบัดไประชาชนเมื่อใดน้องพลอยเมื่นเอิญโอ้โหใจดีใจน้ำลายลายใจน้ำน้องพลอยิ่นเด้ออันนี้กันค่ะนเล่าได้เดือนกว่าแล้วคุณได้สิืล่าดูดูดดูเดี๋ดยวเป็นคนไทยเต็มโตแล้วบัดนี้เนาะแมนไปเห็ดงานใจก็สะดวกสบายแล้วบัดนี้เนาะ หลังจากที่ได้บัตรประชาชนนี่น้องพอยชีอ่าเดินทางเข้ากรุงเทพบอหรือว่าจังไดนนี่นะบันที่กษิติเย็นก่อนซะนอตก็บางทีกะตีเดินทางกรุงเทพต้องอะไรอันนี้กัยังไม่รู้กันบางทีกับสิก้าบ้านแล้วตรงการอะไรบอกว่าสิก้าบ้านสิกลับมาฝั่งลาวบอแม่กลับมาเล่นมาเล่นลาวละอยู่นี่ได้ปีนึกแล้วสิมาหายายเนาะ กบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนําเอออย่ต้อนรับเข้าสช่สองย u t u b เป่าจอแชนแนลเนาะและกับแฟนเพจบป่าจอแชนแนลพ่อแม่พี่น้องเอมื่อนี้ฮาองกงซีมาอัปเดตอ่า,ามไทยเรื่องน้องพ่อยนอ้องพ่อแม่พี่น้องลูกครึ่งไทยลาวเนาะว่าเป็นอย่างไรก็มีพม่อแม่พี่น้องเอฟซีหลายๆคนเนาะ,ะเขามาให้ไปอัปเดตน้องพ่อยลูกครึ่งไทยลาวให้เบิงแน่ว่าทางน้องเพิ่นได้ไปเหตุบัตรประชาชสแล้วบ่อหรือว่าแนวใดเนาะ การทางทีมงานเขาก็สิโทรไปหาน้องพ่อเพื่อนน้อง่อยแม่พี่น้องกาช่วงนี้กาน้องพ่อเพื่อนกับโบคอยว่างเนาะเพื่อนกาเฮ็ดงานพี่น้องเอยบคอยว่างโทรไปเพื่อนกับว่าโบคอยว่างงานเนาะช่วงนี้เพื่อนกาไปหาพ่อเพื่อนไปเฮ็ดงานอยู่น้ำพ่อไปแล้เพื่อนน้องเฮ็ดงานอยู่แถวใกล้ๆพ่อเพื่อนเนาะอ่าเมื่อนี้ก็เลยอ่าเพื่อนว่างเนี่ยพี่น้องไอก็เลยสิโทรไปหาเพื่อนนาะไปถามไครเพื่อนเรื่องบัตรประชาชนเลยเพี่น้องว่ามือใดเพื่อนจะได้ไปเฮ็ดเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบอกเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิกไปชดนมกันเลย สบายดีน้องพลอยสบายดีทางน้องพลอยเหมือนเด้อสบยดีโดยสบายดีออยเ,เดอฟซีปัจจุบู่ทุกคนและพี่น้องอ้าวมานี้กับพี่น้องมาอัปเดตน้องพลอยเนาะลูกครึ่งลาวไทยให้เบิ่งน้ำกันพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ทุกครบได้คุยกับน้องพลอยแต่เฮิงเดนะืเนาะแมนแมนเป็นเดือนเลยเด่นน้องพลอยเนาะไม่แตเพิ่มเลยมันโมาว่าง,าางอ๋อก็คือปัจจุบันนี่เหตุเหตุงานตลอด ตลอดหาเงินเห็ดบัตรแม่หางเงินเห็ดบัตรหางเงินเห็ดบัตรแต่พ่มีเมื่อยุดเลยบ่น,น้อง<ด>งานยุดลนะยุดเองอ๋อ้แต่ยุดก็ยุดเองอืยยองดูแต่ว่าทางล่าไหนเพิ่นบ่ได้ยุดให้เนะ้อยให้ยุดก็ยุดเองเลิกเลิกงานจาัะมงใช่น้องพลเลิกงาน,นหกมงเ <ไป S 2> ข้าง <ไป S 2> านเป็นเศร้าทำงานเป็นบ้านกับไก่ไก่ เพราะว่าปัจจุบ,บันนี้น้องพลอยฝันไปอยู่น่านเลยนะเนาะเฝันไปอยู่น้ำพ่อลฝันแล้วพี่น้องเลยเนาะมีกําหนดไปเห็ดบัตรประชาชนเมื่อใดน้องพลอยกนเอิญโอ้โหใจดีใจน้ำละลายใจน้ำน้องพลอยิ่นเดอ้ออันนี้กันหา่าโดนเล่าได้เดือนกวา่าแล้วคุณใจหรืล่าดูด,ดูดูเดี๋ยวเป็นคนไทยเต็มโตแล้วบัดน,นี้เนาะแม่น ไปเห็นงานใจก็สะดวกสบายแล้วบัดนี้เนาะหลังจากที่ได้บัตรประชาชนนี่น้องพอยชีเดินทางเข้ากรุงเทพบอหรือว่าจังไดนี่น่ะบางทีกับสีเทียนบอลสโน่ต้องบางทีกับสีเดินทางกรุงเทพต้องะไรอันนี้กัยังไม่ผู้กันอันนี้กันสิกลับบ้านแล้วตรงกันะไรกว่าสิกลับบ้านสิกลับมาฝั่งลาวบ่แมนสิก้ามาเล่นมาเล่นลาวละอยู่นี่ใชได้ปีนึงแล้ว สิมาหายายเนาะเออเราไ้ลองขมือนี่กระโท่ลินน้ำยายกขมืออยู่บ่จ่ะโอ้ผมแบบผมแป๊บนึงแล้ววังใช่ใช่ว่าสิไปหายายเอ็นเจ้าอยู่เมื่อเอิ่นไปเลยอันนี้ก็ว่ามือไปเห็นบ้านตอนเช้าคทนเล้วไหวกันทำไมเห็นงานคทนเลสาบก็ต้อขอยุดอ๋อ พอดีไปว่าสิไปแวะหายายเจ้าเลยแล้วก็บถ้าถ้าเจ้าว่างก็จะโทรลินน้ำเจ้าว่าเจ้าได้บัตรประชาชนละบ่อยอย่งบ่แม่นนี่นะอันนี้ยังบ่ได้เพรว่าบ่าได้ผมไม่ท้าอะไรว่าอันนี้ยังบ่ได้ยังไม่ได้ถูอืมพอดีว่าสิไปถามความผู้สึกแล้วเนาะหลังจากฉีบ่ได้ไปโดนเนาะแ<อ>ต่เขาไปตอนนั้นผมเนาะก็ะแกล้วเลยบ<อ>่ได้โทรหาแล้วก็บ่ได้ทักปลาหลินน้ำลาวนะเนี่ย เห็นงานเกี่ยวกับยังน้องพลอยจะเห็นงานเกี่ยวกับยังเห็นงานอาหารทะเลหมูกระทะราคาขายแบบลูกชิ้นย่างเนี่ยขายแล้วลูกชิ้นของต้นอาหารต้นโอ้ขาดแล้สแนนี่เนาะมีลุงน้องไล่บ่ลในฮานลุงน้องกี่คนอยู่ในฮานนะไลยบ่ลลุงน้อง ข้างนอกนอ่ะรายไาย้ไยูแต่พี่อิงสองคนสายผูกสายเขาเห็ดตอนเต้าสองคนเป็นแล้วแล้วก็ลังบ้านโอ้แปลว่าเป็นเป็นห้าหมูกระทะน้ำนอกพี่หญิงมีกันแค่สองคนเป็นคือ,อคกะบเป็นกปเนียรคคอยทำคนเดียวน้องนองน้อง,องเห็ดแน,นอกอยังไงเน่นะ คุยกับคนที่ตามเขาเดี๋ยวแล้วคุยกันเฉยๆลูกค้าเพิ่นเข่าห้ามนัวยังไงเนาะพี่น้องเลยเนาะอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวให้เพิ่นไปน้งมันกาขอบใจหลายๆ ดูดูดูด,ด,ดูสบายดีสบายดีเด้อดูบายบายเอาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะทางน้องพลอยเป็นกะบุกค่อยว่างเนาะเป็นกะติดงานพี่น้องให้ลูกค้าเป็นกะไลา่าก็ดีใจน้ำน้องพลอยเป็นไล่ๆเนาะพี่น้องเป็นกะใกล้สิได้บัตรประชาชนไทยแล้วพีน่น้องเลยอ่าไปอ่าเฮ็ด<ส>บัตรประชาชนไทยอ่ามืออื่นเนาะกน่าสิได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจทาง อ่าน้องพ่อยเพป็นไรพี่น้องเลยเสด็จปฏิบัตะชาชนไทยแล้วเสด็จเป็นคนไทยแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าในบัตรมากิดเหตุการณ์เหตุงานก็สบายเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเอางานอยู่ใส่ก็สบายเนาะก็คืออ่าเอาเหตุบัตรแรงงานพี่น้องเป็ดงานกับหยัดยากหน่อยเนาะงานกับขาแรงกับหยากพึกเนี่ยพี่น้องเลยบุคือเขาอ่าเป็นคนไทยเนาะขาแรงกันหนาทีสูงเนี่ยพี่น้องเลยอ่าก็ดีใจนําน้องพ่อยเป็นาะพ่่อแมพี่น้องคือตอนนี้น้องพ่อยเพป็นกอารงายมาเหตุงานอยู่แถวอ่าใกล้พ่อเลยเนาะ เออตัวนับเพื่อเราเพื่อนเห็นงานร้านอาหารเนาะพี่น้องประมาณเกี่ยวกับอาหารพ้ออาหารทะเลเนาะหรือว่าร้านหมูกระทะเนาะพี่น้องเ็นกระจัดอเนกจัดเครื่องจัดคลองเนาะกับสุขภาพนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีหลายๆลายคนเนาะทักเข้ามาว่าให้ไปอัปเดตน้องพลอยน้องฟ้าน้องแย้มให้เบิ่งนแน่อ่ามื่อนี้ก็เลยมีโอกาสพี่น้องก็เลยทางทีมงานเฮาเบาะเนาะโทรไปหาน้องพ้อยเพื่อนพี่น้องเลยก็คุยกันก็ได้ประมาณ สามสี่นาทีเนาะเป็นกับโบว่างพี่น้องเลยกะบหาโอ,อกาสเนี่ยพี่น้องเลยจะได้มาคุยกับน้องพลอยเพื่อนเนาะเป็นกับบ ok ุคอยมีเวลาเนี่ยพี่น้องเลยเป็นกับทำงานหาเงินเนาะเป็นเหตุบา้านเหตุยังแล้วกับสงการเนาะเป็นกับว่าสิกลับมาบ้านพี่น้องเลยกลับมาหลินบ้านหรือว่ามาเยี่ยมมาทางมิ่ใหญ่เพื่อนพี่น้องอยู่ทางบ้านเนาะก็ขึ้นแรกๆเ,กเกนาะพี่น้อง,น,องอน,น้องพลอยเพื่นกายอากไปตามหาพ่อเป็นคนไทยด้วยตัวของเพื่อนเองพี่น้องเลยเก็ถือใบแจ้งเกิดนะพี่น้องเลย ใส่กระปงกระเป๋าเนาะแบบขึ้นรถนะไปกรุงเทพไปตามหาพ่อด้วยตัวเองเลยพี่น้องโอ้็ถือว่าสุดยอด็ถือว,ว่าน้องพอนิ่แบบใจกล้าเลยพี่น้องหลังจากน้องพ่อเพิ่นไปไทยแล้วก็มีทางไม่ใหญ่เพิ่นน้องพี่น้องเพิ่นจะทักมาทางแฟนเพจเบ,บาลล่าเนาะ่นก็อย่าประกาศตามหาพ่อให้ล้านพะเละพี่น้องเลยเมื่อน,นั้นกะทางทีมงานเขาก็ไปซอยประกาศตามหาให้เพิ่นน้องพี่น้องเลย คือเมื่อนั้นกลับไปก็มีช่องบลนะ็อจอนแชนแนลเนาะแล้วก็บฟอนสตูดิโอบอล็อคสตูดิโอแล้วก็บบานะ็แอนสตูดิโอเนาะสี่คนเนาะพ่อพี่น้องไปเป่นนะไปประกาศตามหาพอให้น้องพลอยเห็นเนาะกประกาศไปกับลงคลิปไปประมาณสองสามชั่วโมงเนาะพี่น้องกับมีทางไอเอฟซเนเนาะเห็นก็นได้ติดต่อมาหาทางทางเฮ้าพี่น้องไงว่าได้เจอพ่อของน้องพลอยเพิ่นแล้วเนาะเฮ้ากับ กลับมาแต่หาน้องน้องดีอะพี่น้องเยน้องดีอะที่ทำฮาพอ no. เป็นคนไทยคือกันอะไรพี่น้องเยก็กลับมาแต่พุ <cido> ่นก <tit> ับมาส่งข่าวทางเมยแเมย์ใหญ่ของน้องพ่อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ดีใจลายพี่น้อยคิดว่าทีมงานเขาสิมาตั๋วเพิ่นเนาะตั๋วเพิ่นดีใจมาบอกข่าวดีเพิ่นว่าพ่อพ่อน้องพ่อยเลดเด้อร์ทางแมย์ใหญ่เพิ่นก็ดีใจทั้งให้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ดีใจน้ำลานเพิ่นแทนลานเพิ่นเนาะ มือนั่นก็โทรให้เพื่อนคุยกันพี่น้องเลยทางน้องพ้อยนะครับพ่อน้องพ้อยเนาะน้องพ้อยเพื่อนก็ดีใจลายพี่น้องเพื่อนก็ได้ติดต่อกันทางทางโทรศัพท์เนาะน้องพ้อยเพื่อนก็ได้ไปหาพ่อเพื่อนพี่น้องเลยยิงเล่าเพื่อนก็สิประมาณนี้เนาะเราโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจ้อนเก็สิขอจบคลิปไวปสำนีก่อนเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดแชทสกายแล้วก็สั่นกระดิ่งไงปย้อนน้ำเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวัสดุขู่สุขอนที่ติดตามหบสม เป็นกำลังใจให้บอจตลอดมาสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง